ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะ เฮ้ย อ้าว อ้าวครับ ไผมาเปิดฮั้วครับ เอ๊ะ ไม้หายหมด อ้าว งานเข้าแล้วครับ โอ้ ครับ บ่ได้มาหยังแต่เช้าครับนี่ ฮอย มาติดหล่มแล้วก็มาถอยครับ เปิดฮั้วเฮาไว้แล้วก็นี่เลยครับนะ เอ้า ฮอยเลยครับนี่ เขามาหย่ำครับนี่ แบบนี้ประจำครับนี่ ว่าจะมาเลี้ยงนาครับนะ มาเจอเคสนี้ครับนี่ ถ้าบ่ได้มามื้อนี้นี่มีปัญหาครับนี่ เบิ่ง โอ้ เฮาอัดไว้ครับนะ มาเปิดครับ ใหม่ล่าสุดเลยครับ มื้อนี้เลยครับนี่ ฮอยใหม่ๆ ครับ มาเก็บเห็ดแล้วครับนี่ นี่ โอ้ เฮาเฮ็ดไว้นี่ บ่ได้ล้อมเล่นๆ นะครับนี่ แต่ว่าจังหวะนี่ น่าเบื่อหน่ายครับนะ พู้น ถอดแล้วก็หนีเลยครับนะ บ่อัดไว้เฮาครับนะ อยู่ตรงเฮาล้อมเฮ็ดหยังครับนะ เอ้ย ดี โชคดีที่SanMinifarmมานะครับนะ โชคดีที่มื้อนี้มา บ่ซั่นนะ บ่เห็นครับนะ เห็นฮอยใหม่ๆ เลยมื้อนี้เลยนะ มาเช็คก่อนครับนะ บ่ทันได้หยังดอกมื้อนี้ มาเช็คเบิ่งก่อนครับนะ มาเฮาก็บ่ว่า ทางก็มีเที่ยวให้นะครับนะ แต่มาทำลายทรัพย์สินเฮานี่ครับนะ ถนนจั่งซี้ ฮั้วจั่งซี้นะ มาเอาแต่ผลประโยชน์ของเจ้าของนะครับนะ พวกหาเห็ดนี่ล่ะเป็นหลักครับนะ นี่เอามาเอาผือแหน่ หาเห็ดแหน่ครับนะ นี่ โอ้ นกเป็ดเพิ่นลอยเพิ่นครับเนาะ ใส่ลอบใส่ไส้ครับ มาลอยเกี่ยวหญ้าก็มีครับเนาะ หลักนี้SanMinifarmเสียบไว้นะครับนะ แผ้วไว้ก็บ่อยู่ครับ ถอดหลักถอดหยังออกครับนะ เลยต้องมาดูกันครับนี่ เขียวๆ นี่ นี่มาเบิ่งนี่ต้องเอามากินเรื่อยๆครับ บ่ซั้นบ่ได้ครับนะ พอแต่เขียวปุ๊บต้องเอามาปั๊บครับนะ จ่งไว้นี่ก็มีปัญหาครับ นี่ครับ นี่ล้อมรั้วก็ล้อมไว้นะครับ มัดไว้อิหยังไว้ ถ้าว่าคนมาเที่ยวหาของป่านะ หางมหอย หาทุกอย่างทุกแนว หาเห็ดหาหยังครับนะ แล้วก็มารื้อฮั้วเฮานะครับนะ รื้อของทรัพย์สินเฮา ทำลายของเฮา กกไม้กกไหลจั่งซี้ นี่ก็อัดไว้ครับ นี่ป่องนี่คือกัน อัดงัวบ่ให้ออกครับเนาะ เป็นพื้นที่ของเฒ่าแม่มีครับเนาะ บ้านจาน เฒ่าแม่มีครับ ด้านข้างครับ เพิ่นบ่ให้ไปเลี้ยงครับเนาะ เพิ่นว่าไม้เพิ่นน้อยนำ ไปหักไม้เพิ่นครับเนาะ บ่ได้ถามหรอกครับ แต่ว่าก็เป็นจั่งซี้แต่ใดครับนะ นี่มาเบิ่งด้านล่างนะครับนะ ด้านล่างเฮาเป็นจั่งใด ฮั้วเฮายังอยู่ดีบ่ ทั้งไม้ทั้งฮั้ว แผ้วใดก็แผ้วอยู่ครับนะ หญ้าเฮาเป็นจั่งใด ยังเหลือบ่ ฮอยย่างครับ ฮอยย่างมาหยังนี่ นี่ครับ เฮาอัดไว้เมื่อวานนี่ครับเนี่ย ลักขุดขึ้นบ่ไม้เฮา เอาต้นสามพันตามาฝังนี่ครับ ยังเขียวอยู่ครับ มีโอกาสเกิดครับ นี่ ถ้าเกิดก็ถือว่าดีครับ เกิดก็ถือว่าดีครับเนี่ย อ้าว หญ้าเฮาครับนะ ยังมีเหลืออยู่ครับนะ ยังบ่ทันมีไผมาหย่อน มาลอยเรื่อยครับนะ แดดก็ฮ้อนนะ ของเฮายังอยู่อยู่ครับนะ นี่มัดไว้ใหม่ มีคนมาแก่ออกอีกครับ มัดไว้ก็แก่ออกครับนะ สิได้ล้อมอีกรอบครับ ไปเอาไม้มาอยู่ครับนะ อากาศก็ฮ้อนครับ ลงมาปุ๊บเจอปั๊บเลยครับ โอ้ย หาเห็ดบ่พ้อ มาเปิดฮั้วเฮาบ่พ้อครับ บ่อัดให้เฮาครับนะ เห็ดเฮาล้อมเล่นครับนะ ครับ ปลา ต้องขออภัยนะครับ <laughs> มีอารมณ์นิดๆครับนะ <laughs> มีอารมณ์บ้างครับนะ บ้านนอก ถ้าอยู่ไกลตาครับนะ เพราะว่าแตะหัวหน้าครับ คือกันครับนะ ทุกที เป็นบ่มีความเกรงใจครับนะ เป็นเอื้อเฟื้อ นิสัยบ้านนอกเอื้อเฟื้อเกินไปครับ แล้วก็กลายเป็นใจดี คิดว่าใจดีกันครับนะ ทรัพย์สินของเขามักทำลายกันนะครับนะ มักมาทำลาย เดี๋ยวจักหน่อยกัน ฮ้อนครับ มาฮอดปุ๊บก็นำปั๊บเลย ว่าสิถ่ายจักหน่อย สิลัดนี่ครับ งัวมักเห็นเขียวๆ ครับ สิมาขามาด้านนี้ครับนะ ของเจ้าของก็มีเขียวๆ อยู่ มานี่มันไปเพื่อกกไม้เพิ่นนะครับ อาจจะมีปัญหาได้ครับ โอ้ย ฮ้อนครับ ลูกเขาขึ้นใหม่ครับ ตอนแรกว่าจะให้เพิ่นคอใหญ่กว่านี้ครับ แต่ว่าคือสิบ่ได้ครับนะ คอใหญ่กว่านี้ก็ยากอีก เทิงหญ้าเทิงหยังเทิงสวน ช่วงนี้คนหาเห็ดหลายครับ ต้องมาเลาะมาดูแน่ครับนะ เพราะว่าจั่งที่เห็นเมื่อกี้นะครับเนาะ มีคนมาเปิดฮั้วเฮาไว้ครับนะ มื้อวาน มื้อก่อนน่ะ SanMinifarm ก็มาอยู่ครับเนาะ มาฮอยรถใหม่ๆ ครับ เปิดถิ่มไว้เลยแล้วก็หนี มักบ่อนคนบ่ให้กินครับ เขาด้านล่างบ่อึดครับ เขาด้านล่างบ่อึดครับ เขียวลุ่มๆ อยู่บ่อยากครับ นิสัยครับนะ ปุ้น ถ้าจะกินลูกเขาก็เต็มอยู่ครับ บ่เอาครับ มักนี่ ถ้าลูกเขาฝั่งนี้สิกินครับ เป็นจั่งซั่นไป เอ้ย แดง หลุดขี้ดินใส่ เฮ้ย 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 มันแพงนะแม่นครับ นี่บ่แพงครับ กินเลย มันเจ้าของครับ แต่ว่าบ่ไปนะครับนะ เจ้าของบ่แพงแต่บ่ไป นะ ไปลงไป โหนมันหวงห้ามครับ น้อยตัวดีครับ เอ้ย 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 เขียวลุ่มๆ อยู่บืด ไปไหม กินลงไปเป็นหยังพุ่น บ่ได้เปียกเด้ล่ะ กาสูงๆ เป็นรุ่นพ่อแม่เขาพุ่นครับ รุ่นพุ่นครับ รุ่นอึ่งเผา รุ่นแม่แดง รุ่นนะครับ บ่ย่านครับพวกนี้ กินลุยครับนะ แล้วรุ่นหมู่ใหม่ๆ นี่บ่ทันได้ฝึกครับ นี่รุ่นน้อยๆ น้องน้อยรุ่นนี่อยู่เทิงโคกพุ้น โชคทวี นี่ก็ ส่วนน้ำแดงมันก็บ่ค่อยมีปัญหาครับ มันกินตะพืดอยู่แล้ว เบิ่งเพิ่นก็เป็นตาเบิ่งอยู่ครับ ตาซังอยู่ เพราะว่ากินบ่เลือก กินหญ้าดี เพิ่นเขียว กินลงไป มื้อนี้ก็สิอยู่ดีแล้วครับนะ มื้อนี้นะ อยู่ดีนำลูกเขานี่ล่ะ แต่ว่า เฉพาะมื้อนี้ครับนะ มื้อใหม่สิเป็นจั่งใด <laughs> มื้ออื่นจักสิมา มาครับ เบิ่ง ถ้าเพิ่นกินบ่เกลี้ยงครับ มื้ออื่นอาจจะมาจักมื้อหนึ่งครับนะ 2 วัน สันฟังเก็บเห็ดก็อาจจะออกไปครับเนาะ เบิ่งก่อน มื้อนี้บ่ได้ไปเก็บครับนะ อาจจะออกแน่แล้ว แต่ว่ามื้อวานเก็บมาได้แน่อยู่ มันดอกจูมน้อยๆ ออกแน่แล้ว แต่SanMinifarm บ่ว่างครับนะ เบิ่งสวนหญ้าสวนหยัง แล้วก็ซักผ้านำ วุ่นวายจักหน่อยนะ เพิ่นย่างไปไกลสิไปไสบุครับ แม่สมโชค คันมีแท้ๆก็บ่อยากครับนะ นี่คือกัน มีแท้ๆก็บ่อยากบ่ฟังครับนะ เห็นเขียวๆก็บ่สนใจครับนะ บ่ทันอยากกินเด้ เอ้า ไปหาเคลียร์พื้นที่จักหน่อยกัน เอ้ย ให้เป็นมาเฮ็ด มัดไว้อย่างคือมาแกะออกแท้เนาะ รื้อกลับรถก็บ่พอครับนะ มาม้างออกอีกครับ เชือกเขาก็แกะหมดครับนะ นี่ครับ แล่นลงมาหยังซั่นเด้ครับ เพิ่นปาดออกเลยครับ นี่เชือก เลาะตุลังมาหยังครับนะ แล่นลงมาเฮ็ดหยังครับนี่ ทางกลับก็มีครับนะ อ่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ครับนะ ล้อมฮั้วใหม่ก่อนครับนะ ก่อนงัวสิออกมา ตอนนี้บ่ทันออกครับนะ เพราะว่าเพิ่นจะกิน กำลังกินอยู่ กำลังมาถืกหญ้าใหม่อยู่ บ่ทันได้คิดว่าอยากออกไปไสครับนะ ตอนนี้เฮาก็ฟ้าวเฮ็ดเวียกก่อน คลิปนี้พอส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ